ค่ะ
แม่ค้ากี่บาทคะ
ห้าบาทค่ะ
ได้ค่ะ มีตังหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
ซื้ออะไรได้บ้างคะ
ได้ทุกอย่างที่อยู่ในร้านเลยค่ะ
นี่ค่ะมีของแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แบงค์แดงแกะ
เข้ามาได้เลยค่ะ
อันนี้หนึ่งพันค่ะ อันนี้
ค่ะ
ห้าร้อยค่ะ
ค่ะ
ซื้ออะไรสองอันนี้ค่ะกี่บาทคะ
สองอันไหนคะอันนี้
อันนี้ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ อ่ะห้าร้อยค่ะ อันนี้อยู่ที่ห้าร้อยนะคะ
ค่ะอันนี้ละคะ
เดี๋ยวกระเป๋า
อันนี้อยู่ที่โบนี่
กระเป๋าไม่ไหนอะ
โบนี่แพงหน่อยค่ะ
กระเป๋าอะ
กระเป๋ากระเป๋าขายค่ะ
กี่บาทคะ
ขายเรากำลังขายของอยู่ค่ะ
กี่บาทคะ
อันนี้อยู่ที่อ่าอ่ะสามร้อยก็แล้วกันลดพิเศษ
นี่ นี่ค่ะ เอาตังคอนมาให้สองอันนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะตังทอนค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอากระเป๋ามาด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวโอนให้นะคะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าโอเค
หนึ่งร้อยบาทได้ไหมคะนี่ค่ะ
ค่ะ
โอนไปแล้วค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยสุพูดวันหน้ามามาซื้อใหม่นะคะ
อ่า ค่ะ วันหน้ามาวันหน้ามาอุดหนุนใหม่นะคะ
ฮัลโหล
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลสั่งของเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ
มีของฝากค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยววันหลังมาซื้อลูกนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ไปไปซื้อร้านเดินดีกว่า
เออค่ะ
มีอะไรขายบ้างคะตอนนี้
ก็เนี่ยค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ที่เนี่ยมีขายหมดค่ะ นี่ค่ะ
เอากระดาษทั้งหมดสองแผ่นหนีไปให้ด้วยได้ไหมคะ
อ่าค่ะ เนี่ยค่ะ
กี่บาทคะ
กระดาษนี้เราขายขายเท่าไหร่ดี
บาทคะ
ขายเท่าไหร่ดีคะ
นี่ค่ะสิบบาทค่ะ
เอาสิบบาทค่ะสิบบาทค่ะ
สิบค่ะ ไม่มีตังค์สิบค่ะ
อืม
มีแต่
ให้เขาสแกนให้เขาสแกนให้เขาสแกนได้
หนึ่ง
อ่ะเอามือนี้มาให้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวสแกนให้ทำอย่างนี้ให้เชะ
ค่ะ
อืม
อ่ะ สแกนสแกน
สแกน
เอาโทรศัพท์ส่งให้เขาที่เขาจะได้สแกน
แล้วพี่สแกน
ตืดตืดตืด
อืม
เสร็จแล้วค่ะ
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาวันหน้ามาอุดหนุนใหม่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาด้วยค่ะ
หนีไปให้ได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
นั่นใครนะ
ใช้เบอร์หนีบข้างๆได้เลยค่ะ เบอร์ใช้เบอร์หนีบข้างๆให้ดูหน่อย
ใครอะคะ ใครลูกคนนั้นใคร
จะใส่กระเป๋าหน่อย
หนีบแบบนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
เออโอเค น้องไม่มีกระเป๋าก็กระเป๋าน้องอยู่ไหนอะเออวันนั้นที่เอาไปซักแล้วตากข้างนอกเก็บมายังไงยายก็ไม่ได้สังเกตเลย
ลงไป มันจะกด มันจะปรากฏเป็นสีนี่ค่ะ
ไม่ ไม่เก็บไม่ได้
มันจะเป็นลายแบบนี้แต่คุณจะปรากฏเป็นอย่างนี้
ทำไมเก็บไม่ได้อะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนั้นช่วยกันเก็บก่อนลูก
ค่ะ
ใส่ให้ไปเลยนะคะ
ค่ะ